เทปแซนด้าเสนอนิทานสำหรับคุณหนู สวัสดีครับคุณหนูที่รักทุกๆคน คุณหนูครับ คนที่เขาเรียกว่า ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย ก็คือคนที่พูดแต่ความจริง ไม่พูดโกหก ไม่เป็นคนขี้โกง หรือหลอกเอาของของผู้อื่น ทั้งที่ผู้อื่นซึ่งเป็นเจ้าของเขายังไม่ให้เลย จำไว้นะ คุณหนูครับคนที่ไม่เคยพูดโกหกหรือคนที่ซื่อสัตย์สุจริตน่ะ อยู่ที่ไหนๆก็มีแต่คนเขารักคนเขาชอบ ฉะนั้นคุณหนูก็อย่าพูดโกหกนะ อย่าขี้โกงแล้วก็อย่าหยิบหรือขโมยของคนผู้อื่น ซึ่งถ้าคุณหนูทุกคนทำได้อย่างที่ลุงแนะนำมานี้ คุณหนูก็จะเป็นคนดี และก็น่ารักที่สุดเลยจ้ะ สำหรับวันนี้ลุงจะเล่านิทานอีสปที่คุณหนู ฟังและจะต้องชอบ เรื่องนั้นเป็นเรื่องของคนขี้โกงเลยจ้ะ คุณหนูฟังแล้วคุณหนูก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างคนขี้โกงนี้นะไม่ดี นิทานที่ลุงจะเล่าก็คือเรื่อง เทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชาวป่าคนหนึ่ง แกมีอาชีพในการตัดต้นไม้ในป่าไปทำเป็นฟืนขาย แกยึดอาชีพในการตัดฟืนขายอย่างนี้มานานนานแล้วล่ะครับคุณหนู แกไม่เคยทำอาชีพอย่างอื่นเลย จะขายข้าวแกงแกก็ไม่เคยขายก๋วยเตี๋ยวแกก็ไม่เคยขายจะเป็นงานอะไรอย่างอื่นแกไม่เคยทำเลยทั้งนั้น ก็เพราะว่าแกน่ะไม่มีความรู้นะสิครับคุณหนู หนังสือหนังหาแกก็อ่านไม่ออก โรงร่ำโรงเรียนแกก็ไม่เคยเรียนไม่เคยรู้จัก น่าสงสารแกเหลือเกินจ้ะ คุณหนูครับแม้ว่าชายชาวป่าคนนี้แกจะเป็นคนโง่ไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อน แต่แกก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตอดทนขยันขันแข็งและก็พูดแต่ความจริงทั้งนั้น แกไม่เคยพูดโกหกเลย หรือว่ามีเรื่องมีราวกับใครนี่แกก็ไม่เคย แกจึงอยู่อย่างมีความสุขด้วยการตัดฟืนขายอย่างนั้นเรื่อยมา เช้าของวันหนึ่ง ชายชาวป่าก็จัดแจงเตรียมขวานออกไปหาตัดฟืนที่เคยทำมา คุณหนูครับ เมื่อชายชาวป่าเดินเข้าไปถึงบริเวณที่ตนเคยตัดฟืนแล้ว ก็เริ่มลงมือใช้ขวานตัดไม้เพื่อเอาไปขายทันที เอ๊ะ วันนี้แปลก เราตัดฟืนไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เมื่อไม่เหนื่อยก็ต้องตัดให้มันได้เยอะๆ จะได้ไปขายได้เงินมากๆ ต้องเร่งมือหน่อยละ คุณหนูครับ ขณะที่ชายชาวป่ากำลังเร่งมือในการตัดฟืนอยู่นั่นเอง ก็พอดีมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งมาจากไหนไม่ทราบแล้วครับคุณหนู มันพรวดพราดตรงมาที่ ชายคนนั้นทันทีแล้วก็ชนขาชายคนนั้นล้มลงไปทันทีเลยครับคุณหนู ทำให้ชายชาวป่าซึ่งกำลังตัดฟืนนั้นตกใจยิ่งขึ้น เอ๊ะอะไรกันนี่นะ โอ๊ยเอ๊ะขวานฉันโอ้ โธ่ ตกลงไปในน้ำเลยโธ่ เจ้าสุนัขบ้า วิ่งตื่นอะไรมานะถึงได้มาชนเราอย่างนี้นะขวานเลยตกน้ำเลยโธ่ คุณหนูครับ เพราะเจ้าสุนัขจิ้งจอกเมื่อกี้นี่เอง ทำให้ขวานที่ใช้ตัดฟืนของชายชาวป่าถึงกับหลุดจากมือกระเด็นลงไปในลำธารนั่นเลยครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับคุณหนู ลำธารสายนี้น่ะน้ำก็ลึกมากด้วยสิ หนำซ้ำยังไหลแรงซะอีกด้วย น้ำลึกๆแล้วก็ไหลแรงๆอย่างนี้น่ะ ชายชาวป่าก็ไม่กล้าลงไปงมขวานของเขาน่ะสิครับ เพราะว่าแกน่ะว่ายน้ำไม่เป็นด้วย ว่ายน้ำไม่เป็นน่ะยังไม่พอนะ ขืนลงไปก็จมน้ำตายเท่านั้นเอง คุณหนูครับ ถ้าคุณหนูมีของสิ่งหนึ่ง ที่คุณหนูรักมาก แต่ว่าถ้ามันเกิดหายไปหรือหล่นลงน้ำไปอย่างนี้นะ คุณหนูจะเสียดายของนั้นไหม ของที่เรารักมากก็ต้องเสียดายใช่ไหมครับ ครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ชายชาวป่าคนนี้แกมีขวานที่ใช้ตัดฟืนอยู่เล่มเดียว เมื่อมาเกิดหล่นลงไปในน้ำหายอย่างนี้ แกก็เสียใจนะสิครับคุณหนู จะซื้อใหม่ก็ไม่มีเงินจะซื้อ เพราะตัวเองนั้นก็จนมาก ในที่สุด เมื่อไม่รู้จะทำยังไง แกก็เลยได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นเอง โธ่ แล้วนี่ฉันจะทำยังไงกันนี่นะขวานที่ใช้ตัดฟืนก็มีอยู่เล่มเดียวเท่านั้น เมื่อไม่มีขวานแล้วฉันจะเอาอะไรตัดฟืนขายล่ะโธ่นี่ฉันคงอดตายแน่ๆ คุณหนูครับ ในขณะที่ชายชาวป่ากำลังนั่งเศร้าโศกเสียใจอยู่นั่นเอง ก็พอดีเกิดฟ้าคะนองขึ้นมาทันที ทำให้ชายชาวป่ายิ่งตกใจเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก และแล้ว ก็ปรากฏเป็นร่างของชายคนหนึ่ง ออกมาจากต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆที่เขายืนอยู่นั่นเอง เป็นชายรูปหล่อ ผิวขาว นุ่งผ้าถุง ลายดอกไม้ ไม่สวมเสื้อ แต่มีสร้อยไข่มุกและสร้อยเพชรสวมและห้อยเฉียงตัดกันระหว่างหน้าอกดูแล้วสวยงามมากนะครับคุณหนู ชายชาวป่าไม่เคยเห็นเลย มองตะลึงอยู่ตั้งนาน จนกระทั่ง พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม จ้องมองอะไรอยู่ล่ะฮะ เป็นอะไรไปหรือ นี่ท่านเป็นใครกันนี่เนี่ย ฉันคือเทพารักษ์ เทพารักษ์ ใช่ ฉันคือเทพารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาป่าแห่งนี้ ฮะ ท่านเป็นผู้พิทักษ์รักษาป่าถ้างั้นก็แสดงว่าท่านเป็นตำรวจป่านะสิ ใช่ฉันเป็นตำรวจไม่ใช่ ฉันเป็นเทพารักษ์แหม เทพารักษ์นะพูดง่ายๆก็คือเทวดานั่นเอง แต่เขาให้ฉันมีหน้าที่คอยดูแลรักษาป่า เทวดาที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาป่าเขาเรียกว่าเทพารักษ์ อ๋อ แล้วท่านไม่เห็นดูแลหรือทำหน้าที่ของท่านเลยนี่ครับอ้าวเป็นไรจะไม่ดูแลก็นี่ฉันทำหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว คอยดูแลรักษาป่าแถวนี้ยังไงล่ะ เอ๊ะท่านดูยังไง ปล่อยให้คนเข้ามาตัดไม้ไปจนเกือบจะหมดทั้งป่าเลย ไม่เห็นทำไมเขาสักทีเนี่ยท่าน มันว่าเรา นี่พนมคนที่ขโมยตัดต้นไม้นะ จะต้องได้รับโทษทุกคนนั่นแหละ เพราะฉันสาปเอาไว้แล้ว สักวันก็จะต้องถูกตำรวจจับได้ และถ้าตัดต้นไม้ไปมากๆจนหมดป่า บ้านเมืองก็จะได้รับความเดือดร้อน อากาศจะร้อนอบอ้าว ฝนก็จะไม่ตกเลย ในที่สุดบ้านเมืองก็จะแห้งแล้ง ปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้อะไรไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำจะรดหรือให้ความชุ่มชื้น แล้วพ่อหนุ่มเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดต้นไม้ด้วยใช่ไหม ใช่ครับ ผมยอมรับผิดทุกอย่าง ถ้าผมรู้ว่าผมทำให้บ้านเมืองต้องแห้งแล้ง ผมจะไม่มาตัดต้นไม้อย่างนี้เลยละครับ เอาละ ฉันรู้ว่าเจ้าเป็นคนดี ผิดก็ยอมรับผิดอย่างนี้เนี่ยฉันชอบ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เจ้านั่งร้องไห้ทำไมกันล่ะ ก็ผมทำขวานหล่นลงน้ำครับ เป็นขวานที่ผมใช้ทำมาหากินมาตลอดแล้วก็มีอยู่เล่มเดียวเท่านั้นจะไปซื้อใหม่ผมก็ไม่มีตังค์โธ่ผมจนจริงๆอ่ะ ชายชาวป่าพูดยังไม่จบเทพรักษ์ก็กระโดดตูมลงไปในน้ำทันทีแล้วครับคุณหนู งมขวานขึ้นมาเล่มหนึ่ง แต่ว่าเป็นขวานทองนะครับคุณหนูทองคำ 100% เลย แล้วเทพรักษ์ก็ยื่นให้ชายชาวป่าคนนั้นดู ขวานทองเล่มนี้ใช่ของพ่อหนุ่มไหม ไม่ ไอ้ดูทางนี้สิฮะ ไม่ใช่หรอกครับเล่มนี้ไม่ใช่หรอกครับ แล้วเทพรักษ์ก็ลงไปงมขวานมาอีกเล่มคราวนี้เป็นขวานเงิน แต่ทว่าชายชาวป่าก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่ของตนอีก เทพรักษ์ก็ลงไปงมมาอีกเล่มหนึ่ง คราวนี้เป็นขวานเหล็กด้ามไม้ธรรมดา ชายชาวป่ารีบบอกว่านี่แหละเป็นของตนแน่นอน ซึ่งก็เป็นความจริงทุกอย่าง เมื่อเทพรักษ์เห็นว่าชายคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์พูดแต่ความจริงไม่โลภมาก จึงพูดว่า นี่พนมเจ้าน่ะเป็นคนที่พูดแต่ความจริง และไม่โลภอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตน อย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีคนซื่อสัตย์ ฉะนั้น ฉันจะให้ขวานทองและขวานเงินสองเล่มนี้ไปไว้ใช้ ซึ่งถ้าเอาไปขายก็จะได้เงินถึงกับเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน เอาไปสิ ฉันไปเลย ข่าวการได้ขวานทองและขวานเงินได้ลือกันไปทั้งเมือง ทำให้ชายคนหนึ่งนึกอยากจะได้ขวานทองและขวานเงินนั้นบ้าง จึงได้เก็บเสื้อผ้าและข้าวของต่างๆขายจนหมดเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อขวานเหล็กด้ามไม้ธรรมดาสักอันหนึ่ง เมื่อซื้อได้ขวานแล้วเขาก็ตรงมาที่ป่าใกล้กับลำธารที่ชายชาวป่าได้ขวานเงินและขวานทองจากเทพรักษ์ เมื่อมาถึงป่าเขาก็มองซ้ายมองขวา เมื่อไม่เห็นมีใครสักคนเขาก็โยนไอ้ขวานที่เขาซื้อมาน่ะตูมลงไปในน้ำนะครับคุณหนู เสร็จแล้วเขาก็ นั่งร้องขึ้นว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่เห็นมีใครเลยวะช่วยด้วย ช่วยด้วยขวานจะตกน้ำช่วยด้วย มีธุระเดือดร้อนอะไรหรือพ่อหนุ่ม ท่านใช่ไหมที่เคยให้ขวานทองคำแก่ชายชาวป่าคนนั้นไปน่ะ ใช่ฉันนี่แหละ งั้นช่วยงมขวานให้ฉันทีเถอะขวานฉันมันหล่นลงน้ำเมื่อกี้ แล้วเทพรักษ์ผู้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็กระโดดต่อมลงไปงมขวานขึ้นมาเล่มหนึ่ง และก็เป็นขวานทองด้วยสิครับคุณหนู พอชายคนนั้นเห็นขวานทองเท่านั้นแหละครับก็กระโดดตะครุบเลยแหละครับคุณหนูใช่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 อันนี้แหละครับของผมแหเลยนี่ผมจำได้นี่ขวานตรงนี้นี่ผมทำ สัญลักษณ์เอาไว้นี่เนี่ย พ่อหนุ่ม การที่มีนิสัยโลภอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตนเอง และชอบพูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นนั้น เป็นนิสัยของคนเลว ขวานนี้ไม่ใช่ของเจ้า แต่เจ้าก็บอกว่าใช่ เจ้าโกหกได้ซึ่งหน้า ฉะนั้นโทษของการโกหกนี้ข้าจะไม่ให้ขวานของเจ้าคืนเลยแม้แต่เล่มเดียว ว่าแล้วเทพรักษ์ก็หายไป นี่แหละครับคุณหนู คนพูดโกหกก็จะได้รับผลอย่างนี้แหละ ฉะนั้นคุณหนูจำไว้นะอย่าได้พูดโกหก
คุณหนูอย่าลืมติดตามเทปนิทานแซนด้าเรื่องต่อไปนะคะ แซนด้าใจคุณหนู รู้ใจครอบครัว สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ